นี่แหละครับสี่ตัวนี่แหละ
สวัสดีครับเมื่อนี้วันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ 2566 ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านกุดหว้านะครับ ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปเป็นคลิปที่ 3 นะครับ ยายสอน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยายสอนงวดถือก้
โอ ยของถูก
ของถือก ก่อนนี้น้ำยายสอนนี่แหละ
อ่อนอยู่นี่เลยบ่เนี่ย
นี่บ่
นี่ครับ
นี่บ่
ครับ
เท่าไหร่แล้วครับนี่
22,000ครับตัวนี้
22,000แม่สาวบ่ครับบ่
แม่สาวครับ
แม่สาว 22,000เพิ่นเป็นชาโลเล่บ่
ซาโลเล่ครับซาโลเล่
ชาโลเล่ 22,000
22,000
แม่สาว
แม่สาว
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง120บวกนี่ครับ
120บวก ข้างท้องง่ายๆลึกนี่นะ
ครับ
มือเรื่องได้แข้งขามีแบบนี้ 22,000แม่สาว
22,000 แม่สาว
ถูกซ้ำนี่หาใช้ได้
หาใช้ได้เถือกเป็นเถือก
ยังต่อรองได้อีก
โอ้ตัวได้อีกครับ
ต่อได้อีกซ้ำ ชาโลเล่
ซาโลเล่
สี ไหมทองนี่แหละ
ไม่ท้อง
ไหมทอง 22,000
ครับผม
22,500
22,000ก็ซื้อนี่แหละ
22,000ซื่อๆเอา ชาโลเล่ด้วยครับเป็นแม่
ธรรมดาเราก็อยู่ว่า
นางเอา ตัวนี้บ่ครับนี่
นี่บักน้อยครับ
เท่าใดแล้วนี่
12,000ครับอันนี้
อันนี้ 12,000 12,000เป็นตัวผู้
12,000
12,000ตัวผู้นะครับเด้อ
บัวเนี่ย
ประมาณจักเมตร 15ความสูงเพิ่น อายุประมาณจัก 6-7 เดือน บ่
8 เดือนได้ครับ
8 เดือน 12,000
12,000
เอาตัวใดอีกบ่นี่
เถิกนี่ครับ
เท่าไหร่ครับใหญ่ๆนี่
28,000ครับ
28,000
ไง
ถึงใหญ่นี่ 28,000เนาะ ประมาณจัก130ขึ้นพุ่นแล้วเนาะ 28,000ได้ครับนี่เด้อเป็นตัวผู้ น่ะใหญ่ได้ครับ 28,000เด้อ
28,000
28,000ใหญ่ๆนะครับ 28,000แม่นบ่ครับนี่
แม่นตัวนี้ครับ
โค้งๆนี่
ถึก
โค้งๆนี่
อันนี้แห้งถึกกว่านี่ ครับ
ได้ลูกมาเป็นเกลือ
ได้ลูก3 ตีตัวครับ
3-4 ตัว
นี่ละ
เปิดเท่าไหร่ละบาทนี่
เปิดไว้14ครับ
14ถือคือกัน
14,000ครับอันนี้
14,000
แม่มัน เพราะมันหิวครับมันกินยาเนี่ยใกล้ติดถอนหักแล้ว
120ขึ้น
ติดถอนหักมัน
หิว
หัวหิว
กินยาเก่ง
กินยาดี
เลี้ยงง่าย ให้ลูกดี
ลูกดีลูก
14
14,000 ครับ
เบอร์เรื่องได้ลูกงามทุกโต เอา 14,000 ประมาณ120ความสูง
14,000 ครับได้อยู่
ได้ลูกมา3
ลูก3ตัวครับ
ลูก3ตัวเอาแม่นบ่ใหญ่ๆยาวๆ
ยังไงพ่อแม่
ตัวใดอีกตัวใดอีก
เบิดตัวนี้ครับ
เอาหมดตัวนี้บ่
ขายก็สิเบิดล่ะขายเบิดล่ะ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรได้บ่
ครับ
เอาใส่แม่ใส่โรเล่สวยๆเบอร์โทรยายสอน
เบอร์โทรผมบ่ 085
085
926
926
9679
9679
ครับ
ใส่โรเล่ 22,000
22,000
พ่อใหญ่สอน
ก็จะสอน
งวดถูก งวดถูก
12,000ครับ 12,500
ขอบคุณหลายเด้อ
ครับครับ
งวดถือขอนนี่น้ำยายสอนนี่แหละ
นี่สอนเตะ
พ่อใหญ่สอน <laughs> พ่อใหญ่สอน พ่อใหญ่สอนงวดถือ
มาเลย
โอ้ขายดีว่ะแจกแล้ว ขายดีขายดี ขายถูกถูก ขายถูกได้ขายดี ห้อยอ้วนไปทางไหนเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ห้อยอ้วนไปทางไหนเนาะมื้อนี้ ห้อยอ้วนไปทางไหนมื้อนี้
นะครับผมนี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีหยังผมเท่าไหร่แล้วครับนี่
16,000ครับผม
16,000ได้ลูกมาเท่าไหร่แล้วนี่
ได้ลูก3 โต้แล้วครับ
ได้ลูกมา3 ตัว
ครับผม
16,000
16,000ครับ
ได้ลูกมาแล้ว3 ตัว 16,000
ครับผม
สูงประมาณ
130ครับ
130แข้งขาดีบ่มีตำหนิ
ดีบ่มีตำหนิครับ
หางเง่า
เงา
ลากดิน
ลากกระสัก
เขาก็เง่า
เขาก็เง่า
แม่ลูก แม่ลูกสาม
แม่ลูกสาม
ชึบ
ชึบ
16,000
16,000
16,000
ครับผม
ตัวใดอีกครับบาทนี้
ครับแม่แยกลูกตัวแดงนะครับ
ตัวแดง ตัวแดงนี่บ่ แม่แยกลูก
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 ครับผม
ได้ลูกสอง
ได้ลูกสองตัว
ลูกสองแยกไปหมด
แยกไปหมด
ยังสมบูรณ์อยู่
สมบูรณ์ดีครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะครับ
22,000
22,000สูงเท่าไหร่ครับบัดนี้
135
135 22,000
ครับผม
ลำตัวกันยาวๆลึกๆบือลึงได้แข้งขาบ่มีตำหนิ
ตำหนิครับ
ได้ลูกสองแยกไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วครับ
เอากินยาเก่ง
กินยาเก่ง
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายคักโพด หลังตรงๆโหนกตั้งๆนี่แหละเอา สมบูรณ์เพิ่งแยกลูกไปว่านั่น ได้ลูกสองเด้อ
ลูกสองครับผม
เอาตัวใดครับบาทนี้
หมดแล้วครับหมดตัวนี้ครับ
หมดเท่านี้บ่
ครับผม
เบอร์โทรครับบาทนี้
เบอร์โทร098
098
151
151
7340
7340
ครับผม
ปอนำโชคฟาร์ม
ปอนำโชคฟาร์ม
ห้อยอ้วน
ห้อยอ้วนคน
อำเภอนาโค
ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
ห้องน้องอ้อยว่าซุ่มน่ะ
ครับน้องอ้อยครับ
<laughs> น้องไวได้ขึ้นรถแล้วบ่
แม่เว้าน้ำเพิ่นแน่ โตใหญ่น่ะ อีหลาเว้ารถแม่ไปส่งไว้ มา
เอาบ่
เดี๋ยวดูไปเอาให้ มันเลยค่ะ
เอายายตี ยายตีเอา
ไปเลยตัวนี้ก็
ยายตีเอาแล้วบ่ โอ้โครงสร้างบักใหญ่เลยบ่เนี่ย โครงสร้างใหญ่ๆเลยโอ้ใหญ่เลยตัวนี้ เปิดเท่าไหร่แล้วอ่อย
ตัวนี้หนูเปิด 21,000 จ้ะ
21,000 21,000ได้ลูกมาจากตัวครับ
งัวตัวนี้งัวสองลูกจ้ะ
งัวได้ลูกมาสองตัว21,000 21,000สูงประมาณ140บวกเอา40บวก แข้งขาบ่มีตำนี้ เงาๆนี่แหละแม่ลูกสองเนาะ เอาเขาสวยด้วยครับนี่เป็นวงโล่งโค้ง หูขอบหูดำๆเอาเป็นบามันนะครับหูสั้นๆเล็บดี แข้งขาบ่มีตำนี้ถกถอนบ่ได้เลยครับเด้อเอา
บ่เป็น140ดอก105พุ่นล่ะแต่หนูก็ยัง160สิซ้ำแหละ
ไหวสูงเท่าไหร่
160จ้ะ
เอาอันนี้สิ150แล้วเนาะสิท่วมหัวแล้ว
แม่น
ประมาณ150ขึ้นนะครับเด้อเอา โครงสร้างใหญ่แม่เด้อได้ลูกมาสองตัวเนาะ21,000เนาะ บ่มีตำหนินะครับเด้อเอาพี่น้องได้ไปเลี้ยงนะครับเป็นงัวเลี้ยงเด้อ21,000นะครับ21,000เอา มีบ่ครับบัด
หมดแล้ว
หมดแล้วเหลือตัวเดียว เอาเบอร์โทรครับ
093
093 552 3729เอา21,000ถูกๆเด้อแม่ลูกสองแยกไปหมดเอาไปเลี้ยงครับไปเลี้ยงนี่น้องออยน้องออย
จ้า
จากธัญพรฟาร์มอำเภอนาคู่ โทรมาเลยเอาขอบคุณหลายๆละ ครับครับ เหลือตัวเดียวเนาะ
ขายแล้ว
ขายแล้ว ยายใส ยายใส25บ่25 25ลูกผู้เนาะ ลูกตัวผู้ แม่ก็ที่120นี่แหละลูกตัวผู้ ลูกตัวที่สอง
ขายแต่แม่ก็ขายแล้ว15
เอาแต่แม่ก็เอาบ่15เอาลูกผู้เด้อ25,000เนาะ แม่15 ลูกก็11,000
11,000แม่15
แม่15เอา
ราคาง่ายๆ
ราคาง่ายๆ เบอร์โทรครับ
062
062
184
184
9013
9013
กโกลกโกล
25,000 25,000แยกก็ได้ แยกนี่คือแม่15,000
ไอ้แจ้งใจ
ลูก11,000
เจ้าเปลี่ยนเบอร์โทรเด้อเบอร์โทรเจ้าบ่หมาน เบอร์โทรจะต้องเอาเป็นชี้ชี้ชี้เด้อสามตัวท้ายมันเด้อมันจังสิถือ
ห้อยเอฟมื้อนี้บ่ใส่หมวกมื้อนี้ บ่ใส่หมวกห่มมาบ่มื้อนี้ ใส่แว่นตาเล่แบนเอานี่ยายใส
หนาวแล้วได้บัดนี้
ยายใสนี่
หมอนี่บ่ได้นั่นหรอก
ขอบคุณอะไรยายใส
ครับโอเคครับ
ของผู้ใดทางกันนี่ครับนี่ แม่นบ่นางหันหลังนี่
ซื้อมาเขาอยู่ไปเขาจะเอา
บ่ กำลังคุยกันอยู่ กำลังคุยกันอยู่ครับ โอ้สวยๆ เดี๋ยวนะ กำลังคุยกันอยู่ กำลังคุยกันอยู่ แม่นั่งบ่เนี่ย
แม่นได้
มีบ่เนี่ยนั่ง
แม่ลูกได้
ตัวไหนครับตัวไหน
แม่ลูก ลูกเมีย
ลูกเมีย
แม่ลูกลูกเมียลูกสองเพิ่น หรือลูกแรก
ลูกแรกเพิ่นได้
โอ้ลูกแรก
แม่น
ลูกแรกลูกตัวเมียเนาะ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกแรกเอาเดี๋ยวเพิ่นของเสียก เปิดเท่าไหร่ล่ะครับลูก
เปิด42ไง
42ลูกแรกเลยครับเด้อ42,000เอาลูกแรกเป็นลูกตัวเมียนะครับ42,000นั่นแหละยืนเฮี้ยงแม่เด้อแม่ก็สิ130ขึ้นเนาะยังนั่ง130บ่ยังนั่ง
จ้า
อ่างทองใหญ่ๆลึกๆ
35
35ขึ้นเนาะ อ่างทองใหญ่ลึกแข้งขาบ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีตำหนิอ้ายบ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนิเด้อ ไม่มีตำหนิครับแม่ลูกแม่ลูก อ๋อ ชุบ42บ่ยายนางนี่ โอ้45 45 45,000นะครับแม่อ่างทองบักใหญ่นี่ลูกตัวเมียเด้อเป็นลูกแรกเอา45 45 45,000เอาโคมนี่เลยครับบัดนี้
โอ้มี39อ้าย
39ลูกผู้บ่ครับบ่39ลูกผู้ลูกแรกคือกัน
ลูกแรกคือกัน
39แม่ก็ดี140บ่
จ้า40
140บ่มีตำหนิเนาะแข้งขา บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อเอา39นี่นะครับนิ่งดี39,000แม่นี่เด้อ แม่ลูกบ่มีตำหนิคือกันครับนี่เอาสมบูรณ์สมบูรณ์ เอานี่เป็นตะเลี่ยงนะครับ39,000ยังต่อรองได้ของแม่นางเด้อ อันนี้ก็แม่นบ่ยายนางโอ้แม่ใหญ่นี่
โอ้ใหญ่
43เป็นลูกผู้คือกัน อันนี้เป็นลูกสองบ่ครับบ่ โอ้ลูกตัวที่สอง43ลูกตัวที่สองอันนี้150ได้เนาะความสูง บือเรื่องได้แข้งขามีนี่150ได้เลยครับเพราะว่าโค้งสร้างเพิ่นใหญ่ ให้ลูกดีนี่ลูกเพิ่น เป็นลูกผู้เนาะ เป็นลูกตัวผู้เลยพุ่นน่ะ สมบูรณ์ดีขนาดเนื้อหนังดีเลยเอาแม่เพิ่นใหญ่สูงโค้งทางใหญ่ให้ลูกดีเอา
จ้ะ
43
43
บ่มีตำหนิคือกัน
บ่มีตำหนิค่ะ
ไม่มีตำหนิเลยโคมนี่43,000เนาะ
จ้ะใหญ่ๆ
ยังต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ใหญ่ๆเลยอ่างลึกๆนี่แหละเนาะ
ค่ะ
เอาหมดแล้ว
จ้ะ
เอาเบอร์โทรยายนางครับ
084
084
516
516
2219
2219
จ้ะ
แม่นางห้วยเผิง
จ้า
มื้อนี้นะครับเป็นงัวเลี้ยงโทรมาเลยได้สามโคมนะครับ สามโคมงามเลยเอาโทรเบอร์นี่แหละอันนี้บ่แม่นบ่ยายนาง
ขายแล้วแม่
โอ้ขายแล้วเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับ ยายป๋องยายก้าน ยายป๋องยายก้านเอาขึ้นรถแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เขาจะไปลามนี่
เอายายก้านเอาเมื่อแล้วบ่นี่
เดี๋ยวเมื่อไหร่ครับมันไปสิไปธุระมันสวยแหละ
เท่าใดแล้วครับนี่
31,000ครับ
31,000บ่ ตัวผู้ดำๆนี่31,000เนาะ31,000เด้อ
ไอ้แล้วเสียกมันสิบ่มีเสียกลามนี่
หน้ากระกวาง
บ่ตัดเลยมันเสียอยากได้เสียกนี้เดี๋ยวไปลาม
จะได้เสื้อ
ว้าย
เอาไปเบิดแล้ว
ไม่ได้มองหลัง
31บรรยากาศ เบอร์โทรเลยครับ
061ครับ
061
3730
3730
487ครับ
487
ครับผม
พ่อใหญ่ก้าน
ครับผม
หน้าคู่
ครับ
แม่นบ่แม่กับลูกน่ะ บ่
ไปฟังของผมเสียครับเสียของเพื่อนอะไรที่น้าก่อน
แม่ลูกยังไง ต้องท่านบ่ ไปใส่เหมือนแล้วเจ้าของ หาเจ้าของอยู่ได้เลยเนี่ย โอ้บอกห้อยนกเลยนะ ใหญ่ๆนี่บ่
37,000
37 37,000แม่กับลูกลูกสองบ่
ครับผมลูกที่สอง
ลูกที่สอง ลูกที่สองเป็นตัวผู้ ตัวผู้บ่ สะดือจุน โอ้สะดือจุนหน่อยนึงเป็นตัวผู้ลูกตัวที่สอง เอา ลูกตัวที่สอง37
ครับผมเปิดไป37
37แม่สูงเท่าไหร่ครับ
145ได้อยู่ดอกครับ
145ได้เนาะโครงสร้างเพิ่นใหญ่ดีเนาะ โครงสร้างใหญ่แข้งขาบ่มีตำหนิหยัง โอ้เมื่อนี่ให้ลูกดีเนาะเนี่ยเนาะ ให้ลูกดีเด้อลูก
สาวใหญ่
ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับผม
ไม่มีตำหนินะครับเด้อ 37,000
37,000
ยังมีต่อรองได้
ต่อได้ครับต่อได้
ยังมีหม่องขายอยู่37,000แม่ลูกหมดเท่านี้บ่ครับบ่
ตัวนี้
เบอร์โทรเลยครับบัดนี้
90
090
998
998
7808
7808เบอร์นี่ห้อยนก ห้อยนกจากหน้าคู่นะครับเด้อ พ่อใหญ่ แม่นบ่นี่ เท่าใดล่ะครับนี่ 14,500 14,500เป็นแม่นางแม่สาว เบือเรื่องได้แข้งขาดีบ่มีตำนี้ ประมาณ120ขึ้น ของพ่อใหญ่ขิม แม่นางน้อย แข้งขาบ่มีตำนี้ ของพ่อใหญ่ขิม ถูก ได้หมด ถูกเป็นถูก 14,000มี500นำ เอานี่14,500แม่นางเด้อของพ่อใหญ่ขิม แม่นบ่แม่ใหญ่ๆเนี่ย เท่าใดแม่ใหญ่ๆเนี่ย ใส่ลูกเพิ่นล่ะ นี่บ่ลูกเพิ่นนี่ โอ้ ไปหาแม่ แม่ลูกนี่23แม่ลูก23ลูกตัวที่3เพิ่นบ่ ลูกตัวที่3 23,000เอา แม่ก็สิประมาณ130นี่นะครับลูกก็115นี่ละเอาประมาณนี้23,000เอาเป็นลูกผูนะครับสีแดงๆนี่แม่เพิ่นลูกตัวที่3ชึบ โมมีตำหนิเลยครับแข้งขา23,000ครับแม่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวผู้23,000ครับ กินฮอตดินบ่ได้เนี่ย กินหญ้าได้กินดินด้วยเนี่ย คือเลี้ยงง่ายอย่างว่า เอากินหมดทุกแนว อันนี้แม่นบ่นี่ นี่ บ่ถึงหมื่น 8,000ถ้วน ตัวผู้ 8,000ถ้วนเอา 8,000ถ้วนนะครับตัวผู้เด้อนี่เด้อบ่ถึงหมื่น 8,000นะครับนี่เอา ของพ่อใหญ่ขิมเนาะ เอา อันนี้14,000เนาะนี่เนาะ500 14,500แล้วนี่เอาถ่ายทางพี่ก่อน แสง 14,500เด้อนี่เด้อแม่นางนี่ของพ่อใหญ่ฉิม เบอร์โทรกับ080 010 1833เอาโทรมาเบอร์นี้แหละครับ เอาของพ่อใหญ่ฉิมทั้งหมดอยู่นี่ แม่ลูก 23,000อันนี้ 14,500อันตัวผู้นั้น 8,000 บ่ถึงหมื่น080 010 1833เอาโทรมาเบอร์นี้ เอา นายแพทย์ ได้ยังมาบ้าน ขายผักบ่เนี่ย ขายผักแล้วว่ามีงัว
วันละ10 บาทซื้อมา
ใส่รถพ่อใหญ่ขิมคันไหนเลย นี่บ่
รถผม
โอ้บ่ ใส่ของใหญ่ขิม
เนี่ยจะขิมง่วงมัน
มื้อนี้มาขายผัก
มาขายผัก
บ่ได้งัว
ง่วงมันง่วง
ละ10 บาท
โอ้ย
กำละ10 บาทนี่
ผักไผ่บ่
ผักไผ่กำละ10 บาท
กำละ10 บาท กินกับตำบักหุ่งกับป่นกับลาบกับก้อย
ปนกบปนกบ
ปนกบ แบ่งกันบ่ได้นี่
ไปแยกถุงแล้วใช้ถุงไว้
แล้วจำนายขาย
กำละ10 บาท
เอามาโซ่เอามาอุดหนุนเด้อ ผักของ แพทย์ประจำของงัวพ่อใหญ่บาย
สารพิษ
ผักไผ่ปลอดสารพิษเจ็บอยู่ไห้อยู่หน้า ในบ่ายกัน นั่งอยู่พี่ละ
ของถีหน้าขายได้ว่าหยัง
เอาหมดตัวนี้แหละครับมื้อนี้ก็บ่หลายปานใดนะครับเด้อเป็นยามเกี่ยวเขาครับ เอางัวสิหน่อยนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ รายละเอียด นะครับถ้าอยากรู้ก็ให้โทรถาม เจ้าของงัวอีกได้นะครับเด้อเอาพร้อมเพิ่นพร้อมที่ อธิบายรายละเอียดให้พี่น้องฟังนะครับบางเที่ยผมอาจจะบ่ได้เว้ารายละเอียดคักนะครับ บางเที่ยก็มีข้อจำกัดอีหยังแน่ก็ ผมก็บ่ได้อธิบายละเอียดนะครับก็ขอพี่น้องสอบถามจากเจ้าของงัวนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ